สวัสดีครับช่อง Stop Bike วันนี้ผมแวะมาหาอาจารย์โรจน์อีกครั้งหนึ่งครับผมผมพาทุกท่านมาดู รถที่อยู่ในตำนาน ของ สาย drag bike อีกครั้งหนึ่งเป็นการปลุกชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า ไม่ค่อยได้มีภาพเห็นอาจารย์โรจน์จับไขควงมานานแล้วแหละนะครับ ครั้งนี้ต้องบอกว่า อาจารย์โรจน์เปิดบ้านให้ผมได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนี่ครับคันนี้ โอ้โห เนี่ยครับ อาจารย์ ระดับตำนาน ได้มาทำ มาปลุกรถคันนี้ให้พวกเราได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้จะได้ฟังเสียงของรถแข่งอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ไม่ได้สตาร์ทมานานมาก นะครับ ให้อาจารย์โรจน์ ล้างคาบูแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับเป็นคาบู ที่ใส่อยู่ในรถคันนี้ครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆครับ นี่ครับ นะครับอาจารย์ครับตัวนี้เป็นคาบู
พี ดับเบิลยู เอ็ม
เป็นคาบู นี่ครับ
พวก ซี อาร์ สองร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้
อ๋อเป็นคาบู
คาบูสามแปด
ซาบะสามแปดนะครับ
ครับ
ของพวก เค อาร์ สองร้อยห้าสิบอะไรยุคในยุคนั้นใช่ไหมครับ
ซี อาร์
ฮะ C
ซี อาร์ สองร้อย ห้า
C อาร์ นะครับ ที่เป็น ซี อาร์ นี้เป็นคาบูรถพวกรถวิบากครับ
ใช่ครับ
อ๋อ โหนี่ครับผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้เห็น ภาพ อาจารย์จับไขควงมานานมากอ่ะ
แต่มันก็ติดในรถหลายๆรุ่น
ครับ อ๋อเมื่อก่อนจะใช้ จะใช้คันจะใช้คาบูตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ เป็นคาบูที่ยอดนิยมในในยุคนั้นเลยป่ะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่
ก็ยังใช้กันอยู่ โอ้โห นี่แหละครับ ไม่เห็นอาจารย์ ระดับตำนาน มาเซ็ตเครื่องเซ็ตรถให้ดูกันนานมากแล้วครับนี่แหละครับเป็นโอกาสพิเศษจริงๆ นี่ขอล้างคาบูก่อนครับ คาบู ซี อาร์ ครับ ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆครับ นะครับ อันนี้ล้างคาบูเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนั้นในยุคนั้นใช้ใช้เป็นลีดอะไรอะครับ
ดีวีฟอร์สกันทุกวันนี้ก็ยังเป็น
ลีด
V-Force กันเลยครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นลีด V-Force ตัวนี้เป็น
แต่แต่อันนี้เป็นลีดเดิม
เป็นลีดเดิมอ๋อตัวนี้กับการลีดเดิมนะครับ
ไม่ลีดเดิมครับเปลี่ยนได้แต่นี้ผมผม
ชอบใช้ลีดเดิมมากกว่า
ลองเอา V-Force ก็มี ตอนแรกก็ใส่
อ๋อ
V-Force อยู่แล้วนี่ลองเอาดีดเดิมมา test ดู
อ๋อครับ อ่า เข็มเร่งเดิมเลยใช่ไหมครับอันนี้
ตอนนี้เข็มเร่งเดิมปกติแล้วเข็มเร่งเปลี่ยนฮะ
อ๋อปกติจริงๆเข็มเร่งจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
อ่าเข็มเร่งเปลี่ยน
อันนี้ต้องผสมน้ำมันก่อนป่ะครับ
ต้องผสม
ตัวนี้เป็นน้ำมันอะไรครับอาจารย์ครับ
นี่เป็นออกเทนปกติ
ครับ ก็ผสมน้ำมันก่อน อัตราส่วนผสมน้ำมันสักเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ก็ ยี่สิบต่อหนึ่ง
ยี่สิบต่อหนึ่งครับ เอาละครับคนที่ ชอบสองจังหวะเนี่ยครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะครับเอาไว้ศึกษาได้เลยนะครับว่ารถในยุคก่อน กับยุค สมัยนี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู นี่แหละครับ ข้อมูลเรื่องความแรง เรื่องการผสมถังน้ำมันนี่ก็ สำคัญทีเดียวครับ การกลับมาอีกครั้งต้องบอกว่าเด็ดทีเดียวครับ ในคลิปนี้ คราวที่แล้วมาให้หายคิดถึงกันแต่คราวนี้ อาจารย์ได้ เอาข้อมูลดีๆนะครับมาให้ พวกเราได้ชมกันต้องบอกว่าโอกาสพิเศษจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ น่าจะยากครับเพราะว่าเป็นในเรื่องของข้อมูลของทีมแข่งแล้วก็ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคในการทำรถที่ ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นน้ำมันออกเทนนะครับ น้ำมันหัวเชื้อครับใช้ผสมน้ำมันออกเทนครับ
เป็นน้ำมันน้ำมันสำหรับแข่ง
ครับ อืม อืม นี่ครับผสมในอัตราส่วน ยี่สิบต่อหนึ่งครับ
แต่มันสามารถจะใช้น้อยกว่านี้ได้นะสิบห้า
ครับ อ๋อ ก็ใช้
สิบห้าสิบแปดอะไรได้
โอ้โห นี่ครับ เมื่อก่อนแข่งก็อย่างเงี้ยแหละครับ ผสมน้ำมันกันแบบนี้เลย
แต่เดี๋ยวนี้เขามีน้ำมันพิเศษกว่านั้น
ครับ
แทบไม่ต้องผสมแล้ว
อ๋อ เนี่ยครับ ขนาดรถแข่งเมื่อก่อนครับ ขนาดแค่เรื่องแค่เรื่องของน้ำมันนะครับ ก็ต้องมีอัตราส่วนการผสมที่ต้องพอดีกันด้วยเช่นกัน เอาละครับ เป็นการคืนชีพของเจ้า รถคันนี้ครับ
แบตเตอรี่ไม่มีเสียจอดเสียเลยต้องยืม
เอาละครับ
ต้องยืม
เดี๋ยวใส่แบตรถคันนี้นิดนึงครับ คันนี้เป็นรุ่นที่อาจารย์โรจน์ได้ทำเอาไว้นะครับ แต่พอดีว่าในยุคนั้นน่ะ พอสร้างปุ๊บแล้วยุคนั้นรถในรุ่นนี้ถูกยกเลิกการแข่งขันไปครับ มันก็เลยเหลือ เนี่ยครับ เหลือเป็น อนุสรณ์เอาไว้ ให้เราได้เห็นกันอีกครั้งครับ แต่ถ้าเป็นในยุคนี้อาจารย์โรจน์บอกว่ามันจะเป็นรุ่นในรุ่นของ หนึ่งร้อยสามสิบ โลไปแล้วนะครับ ก็จะใช้เครื่องบล็อกเดียวกัน อันนี้เป็นเครื่อง KR ครับ โอ้โหอุตส่าห์เซตไว้ หล่อๆเลยครับ ปั้นไว้หล่อๆเลย ในยุคนั้นเซ็ตรถนี่ เราเน้น ตัวช่วงรถหรือว่าเครื่องเป็นหลักครับอาจารย์
ต้องด้วยกัน
ต้องด้วยกันนะครับ
ต้องด้วยกัน
ต้องด้วยกัน โดยเฉพาะคนขี่เองด้วย
เอ่อต้องทั้งหมดอ่ะทั้งเครื่องยนต์ทั้งช่วงรถ
ที่จะต้องสื่อสารให้ได้กัน
คนขี่
ครับ
เพราะทุกวันนี้มันถึง แข่งรถยี่สิบกว่าคันมีคนขี่อยู่สองคน
ใช่ครับอาจารย์ จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เมื่อก่อนนี่ทีมใครทีมมันเลยนะ
อืม
นะครับ เมื่อก่อนนี่นักแข่งขี่รถคันไหนทีมไหนก็จะต้องอยู่ทีมนั้นไปเลย ต้องบอกว่าถึงแม้อาจารย์โรจน์จะไม่ได้เข้าสนามมานานแล้ว แต่ผมบอกเลยว่าอาจารย์โรจน์ติดตามเรื่องการแข่งขันแดกไบค์ในบ้านเรามาตลอดครับ อาจารย์ทราบหมดว่าตอนนี้แข่งแบบไหนยังไงอาจารย์ตามตลอดครับ อันนี้เป็นกล่องไฟ อี เจ็ด ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนใครที่เดินสนามแม็กไบค์บ่อยๆก็จะเห็นอาจารย์โรจน์เนี่ยเซ็ตรถด้วยตัวเองตลอดนะครับ เซ็ตรถเช็ครถทำทุกอย่างเองหมดครับ เป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมทรงเหลี่ยมทรงสามเหลี่ยมด้วยนะครับ ก็เป็นน้ำมันที่ผสมที่อาจารย์โรจน์ผสมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย นี่ขนาดไม่ได้สตาร์ทมานานนะครับผมบอกเลยว่าอาจารย์ สตาร์ทเท้าไปสองรอบครับ ติดเลย โอ้โห เป็นวินาทีที่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรอคอยแล้วก็มีความสุขกับเสียงนี้มากครับต้องบอกให้เลยอยู่ใกล้ๆแล้วเสียง กริบมากโอ้โห
ถูกกว่าคนกรุงเทพ มีเสียง ไม่ได้ยินเสียงมานานแล้ว
โอ้โห ต้องบอกว่าสุดจริงครับเสียงนี้ เสียงนี้แล้วกลิ่น ไอเสียแบบนี้
ไม่ได้ยินแล้วมัน
หือ
พี่เบิกรถเบิกเครื่องใหม่เลยอ่ะ ยังพอมีเบิกอ่ะ
เอาละครับ โอ้โหต้องขอบคุณอาจารย์โรจน์มากที่ทำให้พวกเราได้เห็นเจ้า รถคันนี้อีกครั้งหนึ่งระดับปรมาจารย์มานั่งทำ รถให้เราดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นพี่ที่ดึงล้อครับคนดึงล้อครับ
เออ ครับ
โอ้โหได้ยินเสียงไง ก็เลยเข้ามาดูโอ้โห
<laughs>
คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่ทำงานร่วมกับอาจารย์โรจน์มา
ครับ
โอ้โห ชื่นใจ บอกให้เลยคลิปนี้ นะครับขอบคุณมากครับผม ยังไงครับ ขนาดคันนี้มันยังไม่เคยลงพื้นนะ นะครับ แต่ว่าได้เห็นอาจารย์กลับมาทำรถให้พวกเราได้เห็นได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็สุดยอดแล้วอ่ะ อาจารย์อย่างคันคันนี้ครับเอ่อเครื่องเดิมลูกเดิมเลยใช่ไหมครับ
เครื่องเดิมลูกเดิม
อืม แล้วอย่างนี้ ไอ้ส่งไอ้เสียนี่เราต้องยกหรือต้องขยายต้องทำอะไรไหมครับ
ก็ต้องต้องต้อง
ต้องก็ต้องขยายด้วยเหมือนกันไหมครับ
เอาต้องขยายด้วย
ขยายเพื่อให้มันมีมีกำลังมากขึ้น
มันมันด้วยกันรอบสูงขึ้นกำลังมากขึ้น
ครับ
แต่แต่ต้นต้น จะขี่ยากขึ้น
อ๋อ
มันเกียร์ต้นต้นถ้าเป็นชาวบ้านขี่ก็จะออกตัวไม่ค่อยไหวอะไรทำนองเนี้ยพอรอบมันสูงขึ้น
ครับ ครับ โอ้ อาจารย์ไล่จนรอบสูงขึ้นเลยเหรอครับเนี่ย อันนี้ชุดเกียร์เดิมชุดคลัตช์ก็ของอาจารย์ชุดสูตรชุดคลัตช์นะครับ
อันนี้อันนี้เป็น เป็นเกียร์เดิมติดรถ
เกียร์เดิมติดรถนะครับแต่ชุดคลัตช์ไล่ใหม่
อาจจะ สุดท้ายก็เดิมติดรถเลย
เอาเหรอครับนึกว่าเป็นของสปริงคลัตช์เป็นของ
อ๋อสปริงสปริงใช่แต่ว่าชุดเฟืองชุดอะไรก็ของเดิม
อาจารย์เอง ชุดเฟือง ครับ อันนี้เราตั้งไฟให้มันแก่ขึ้นไหมครับหรือว่า
คือกล่องกล่องพวกนี้กล่องพิเศษพวกนี้เขาจะแก่อยู่แล้ว
แก่อยู่แล้วอ๋อ
เขาจะมีการบวกลบให้ในตัวแต่ถ้าเป็นกล่องเดิมมันจะไม่บวกลบมันจะอยู่นิ่งๆ
ครับ ไม่บวกลบอยู่แล้ว ครับ ครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลกันนะครับเพื่อนๆครับ อาจารย์นี้ครับเนี่ยอย่างนี้ฝามันก็ซีซีมันก็เท่าเดิมเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อ่ะ
ฝาเครื่องตัวนี้ครับ
ฝาไม่หรอก ก็ต้องปาดลงมา
ปาดลงมาอีก
ของเดิมจะสิบหกกว่า
ครับ นี่เหลือก็ประมาณสิบห้าได้ไหม
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าสิบห้าสองอะไรพวกนี้บวกลบ
ครับ อืม ครับแล้วตอนนั้นเราไล่สเตอร์ไว้สี่ร้อยสองเมตรใช่ไหมครับ
สี่ร้อย
ตอนนั้น
อ่าสี่ร้อยสองเมตร
เนาะ อาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับว่าไล่ไว้เท่าไหร่ครับ
สเตอร์ตอนนี้มันสิบสามสาม สามสี่สามสี่สามห้ามันจะประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
ถ้า มันแต่ละที่สเตอร์จะต่างกัน
ต่างกันด้วยนะครับ
มันอยู่ที่สถานที่ด้วย
ครับ นี้เป็นสเตอร์ของ สาม เอส ครับ โซ่สี่หนึ่งห้า ถ้าถ้าลองสังเกตดูนะครับโช้คหน้าคันนี้จะจะช่วงยุบอ่ะจะค่อนข้างยาวกว่ารถในยุคนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ ดูช่วงยุบจะเยอะกว่าข้างหน้าโช้คหน้าครับ
อ่าไม่หรอกมันมันอยู่ที่อยู่ที่เขาจะโหลดไว้เท่าไหร่
ครับ
มันแล้วแต่แต่นี่มันเป็นโช้คเปลี่ยนด้วยไงโช้คโช้คนี่เป็นของของแดดแล้ว
ของแดดแล้วอ๋อครับ
อ่าโช้คเล็กช่วงพวกแดดเนี่ยปอกมันจะสั้น
ปอกมันจะสั้น
ก็เหมือนจะ
มันมันก็โหลดอยู่แล้วอ๋อ
แกนจะโผล่ยาวอ่า แต่ถ้าเป็นเป็นของเดิมมันปอกมันยาวมันก็เลย
ปอกมันจะยาว ยาวกว่า
เหมือน เหมือนยุบน้อยนิดเดียว
ครับ โช้คหน้าเป็นของแดดแล้วก็มาไล่น้ำมันใหม่ครับ วงล้อโอ้นี่ครับวงล้อผมให้ดูนี่ด้วย วงล้อคอมนะครับ วงคอมเป็น เบอร์ครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดสองได้ไหมครับ วงล้อคอม
อันนี้เป็นเออวงนี้เป็นหนึ่งจุดสอง
ครับ นี่ครับมาดูรถรุ่นเก่าๆครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี ครับ สี่สิบห้า เก้าสิบ สิบเจ็ด ตอนนี้อันนี้คันนี้ใส่หม้อน้ำของอะไรครับอาจารย์ครับ
น้ำของ
พี บี อาร์ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้ยติดปั๊มติ๊กมาด้วยปั๊มติ๊กเบนซ์เลยป่ะครับ ข้างหลังก็เป็นวงล้อคอมเนาะ ดูครับในรถของอาจารย์โรจน์ในยุคนั้น เซตไว้ประมาณนี้ครับ ยางหลังนี่เป็นยางเบอร์
ยางหลังนี่เป็นขอบสิบแปด
ขอบสิบแปดนะครับเนี่ย ยางเป็นเบอร์ขนาดสองห้าศูนย์นะครับ อืม อันนี้ใส่คันสตาร์ทไว้ด้วยนะครับ เนี่ย คันสตาร์ทเดิมของมันเลยนะครับอาจารย์